โบสหรือเปล่า แต่อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
จักบาทจักบาทก๋วยเตี๋ยวน่ะ
20เต็มถ้วยเลยว่ะ
20 เต็มถ้วยวะ
พิกัด ประชาธิป90มื้อนี้พาสวบพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นพากินเด้อกินหลายปานนี้เขาเอิ้นว่าสวบแล้วบ่แม่นกินล่ะ
แม่นบ่
แม่น
นี่
โอ้ย
บูก๋วยเตี๋ยว20บาท
เข้มข้นเลยพี่น้องเอ๋ย เอาพริกกัดกับกะปิ กราบทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว20 บาทเต็มถ้วยเลยจัมโบ้เนาะ พิกัดประชาอุทิศ90
เอา หวานเจี๊ยบเลย
อยู่หน้าคือเก่า น้ำเข้มข้นพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูบ่แม่นเนื้องัวเนาะเนื้อหมู
เบิ่งเนี่ย
แซ่บๆนำกันคำใหญ่ๆ
อู้
ร้านมะพริกพี่น้อง มะพริกกับกะปิ คำใหญ่ๆเด้อ มาละคำเลย
ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้ว
ผัก
ลูกชิ้นกับตอนเริ่มเทิมเลยพี่น้อง
พริกกินวันละคำเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเนี่ย รายการ นี่คำใหญ่ๆเลย พริก มันนี่เตี๋ยว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สดน้ำจังหน่อย เข้มข้น
ก๋วยเตี๋ยว
จัด
ก๋วยเตี๋ยว20 บาท
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
จังยี่เลยพี่น้องก๋วยเตี๋ยว20 บาท
เดี๋ยว พริกเผา มาละคำเลย
เห็นแล้วท้องชัยปั่นป่วนเลยว่ะ
ครับ รายการ แซ่บครับ
แซ่บกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้อง
มะระเนี่ย หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ มะระ ขมจังหน่อย
บ่น่าเลยเขาเอาผักกระเดาไปเฮ็ดยามื้อนั้นเนาะ ห่าเอ้ยคนนอนป่วยอยู่ในเตียงแท้ๆกินผักกระเดาบาดเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง <laughs> เต้นดังๆเลยบ่แม่นหยังเด้ขม
หาย ขมจนเสดิร์ดพื้นเลย หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ หวานเป็นความดันดอกพี่น้องมันเป็นลมดอก พริกบาละคำเลย ของดีจริงพี่น้อง เดือดเลยพี่น้องเอ้ย สุดจัดประหลัดบอก
แซ่บกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว
ครับ แล้วที่90พี่น้องเอ้ย แวะมาได้เนาะ
พิกัด 90บ่ ประชาอุทิศ90
แซ่บครับ เข้มข้น
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังเพื่อน
เห็ดหลินจือ
แม่นจ้ะวะ บ่แม่นเห็ดหอมติ
โอ้โห ถ้ามันจะแตกนะ
ถามไปซั่นละ
คำโตๆ พี่น้อง คำนี้เพื่อเธอ
เห็นแล้วอยากนำเด้หั่นเด้ ฮะ อยากนำแล้วฮะ ข้อยว่าแล้วเจ้าต้องอยากนำ
สุดจัด
เย็ดโด้ ฝนตก
ฝนตกอีกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคักบัดนี้
นอนบ่ <laughs> กินแล้วนอนบ่
ครับ ครับ พริกนี่บาดละคำเลยพี่น้อง บ่ต้องย้าน แซ่บจนน้ำตาจะร่วง แซ่บจนน้ำตาจะไหล
แซ่บเวอร์พี่น้อง
เวอร์เกิน แซ่บระเบิด
สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กได้เส้นใหญ่เนาะ แม่นบ่ สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กได้เส้นใหญ่ โอเคดูเด้ เทื่อหน้าเฮาต้องสั่งเส้นใหญ่ได้เส้นเล็กแน่นอนเนาะ เนาะ ยายเนาะ เนาะ อิหยัง เส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ สวัสดีพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ปิดคลิป ปิดคลิป
ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากติดตามช่องยูทูบนำเด้อ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวแอดมินกินต่อ